พนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง เลยไม่อยากให้เอาหน้าออก เพราะว่าเดี๋ยวเจ้านายรู้
อา
อยากหาเงินออนไลน์ด้วย เอ ไอ มากเลย แล้วพี่อะสามารถที่จะเอา เอ ไอ มาช่วยหาเงินออนไลน์แทนได้ไหม
Goal หลักของเราจริงๆอ่ะ target หลักของเราจริงๆที่การใช้ เอ ไอ ก็คือเราจะ save แรงของตัวเองครับ พยายามทำทุกอย่างด้วย เอ ไอ หมด เราจะได้มีเวลาพอที่จะไปทำอย่างอื่นอีกครับ
อืม
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดยากมากเลยครับ คือผมก็เคยได้ยินหลายๆคนบอกนะว่า เฮ้ย ถ้าเราสร้างแบรนด์ถึงนะ เราบอกได้ว่าสินค้าเราเป็นอะไร เพราะคนเลียนแบบจะเลียนแบบไม่ได้ เราเชื่อตรงนี้ไหมครับ ผมก็ไม่เชื่อ <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขี้เกียจศาสตร์นะครับ เรื่องยากทำไม่เป็น ผมคอนซิเล่ครับ
ผมมัตสึโอะครับ
อลิสค่ะ
สบายดีกันไหมครับ
อ๋อ สบายดีครับ สบายดี
ช่วงนี้เอ๋ดูนาฮีโด
ครับ
นักกีฬาแบดมินตัน
นักกีฬาแบดมินตัน
สัญชาติ
ฟันดาบ
อ๋อ ฟันดาบ อ๋อ ฟันดาบ
ก็เลยไปซื้อไม้แบดมินตันมาเล่น
ครับ
อืม
พวกเราชาว Digital Nomad ก็อย่าลืมออกกำลังกายนะคะ การใส่ใจสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
โธ่ไปตีมันรอบดิ <laughs> คุย ครับ วันนี้ก็เป็น อี พี สามสิบแปด แล้วนะครับ เรามาคุยเรื่องอะไรกัน
ใช่
เราจะมาพูดถึงการปกปิดตัวตน ปกตินะคะ ไม่ว่าเราจะเขียน อีบุ๊กขายบน เค ดี พี ทำ Etsy ทำ Amazon Seller หรือแม้แต่กระทั่ง develop โปรแกรมขึ้นมาสักโปรแกรมหนึ่ง ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาเคยเห็นหน้าเราไหมคะ
จริงๆ ถ้าสไตล์เราก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ ของผมมีเห็นบ้าง แต่ส่วนใหญ่คือไม่เห็น
สมมติมีอันไหนที่เป็นแบบ seller อะไรเงี้ย เราก็จะใช้รูปการ์ตูน ใช้รูปอวตารอะไรเงี้ยอ่าเรียก
อ๋
อืม
ว่าปกปิดตัวตนที่แท้จริงไว้
อ อืมๆ ๆ
โดยการใช้อวตาร
ครับ
ใช่ ซึ่งถามว่าพวกเราไม่อยากดังเหรอ ใช่ถูกต้อง
ครับใช่ครับ
ครับถึงเราจะทำ YouTube แต่เราไม่ได้อยากดัง
ไม่
ก็ <laughs> จริงๆ มันก็ไม่ใช่มีเฉพาะพวกเราอะอย่างทำงานบางบริษัทหรืออะไรอย่างเงี้ย เจ้านายไม่ให้ทำงานนอกก็มี อยากให้เราโฟกัสกับงานของบริษัทเท่านั้น
อา
ด้วยการกำเนิดของ เอ ไอ เนี่ย มันทำให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดมากขึ้น อย่างเช่น วาดรูป เขียน อีบุ๊กขึ้นมา
อา
หรือว่าสร้างสคริปต์
อื
อา
แบบนี้
ม อืม
ครับ
แต่พวกเราไม่ได้ใช้ เอ ไอ นะคะ วันนี้ก็เลยมาคุยกับท่านจางค่ะ ถ้าสมมุติว่าว่าพี่อ่ะเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่ง
อืม
เลยไม่อยากให้เอาหน้าออก เพราะว่าเดี๋ยวเจ้านายรู้
อา
อยากหาเงินออนไลน์ด้วย เอ ไอ มากเลย แล้วพี่อ่ะสามารถที่จะเอา เอ ไอ มาช่วยหาเงินออนไลน์แทนได้ไหม
จริงๆแล้วก่อนจะตอบเนี่ยเราควรจะไปรู้จักการหาเงินออนไลน์แบบเปิดหน้าก่อนว่ามันคืออะไร อย่างเวลาเราไปดูไลฟ์หรืออะไรเงี้ยเราก็จะเห็นหน้าคนที่เขาไลฟ์เนาะขายของใน TikTok หรืออะไรเงี้ยคืออย่างแบบเวลาเราไปเห็นหน้าเขาเนี่ยถ้าเป็นภาษาที่แบบเป็นทางการนิดนึงก็เหมือนเขาทำ
อ่าใช่ อือฮึ
personal branding อธิบายเข้าใจง่ายคือพอเราเห็นหน้าคนนี้ปุ๊บเรานึกออกเลยว่าเขาทำอะไร อย่างเช่นแบบเราเห็นหน้าอีลอน มัสก์เรารู้ไหมครับเขาทำอะไรก็ทำ Tesla ทำ
อืม
อืม
SpaceX อันนี้ก็คือตัวอย่างของ การหารายได้ออนไลน์ที่แบบเปิดเผยตัวตนก็คือไปไหนคนก็รู้จักเราเปิดมาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็นึกออกแล้วว่าเราทำอะไรเหมือนการลมสร้างภาพให้คนจำอะครับ
อืมเขา เขาเอาตัวเองอะไปผูกติดกับแบรนด์
อ่าผูกติดกับแบรนด์หรือว่าสินค้าหรือบริการที่เขาต้องการนำเสนอหรือว่าต้องการขาย แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีวิธีการหาเงินอีกประเภทหนึ่งในโลกออนไลน์เนี่ยเน้นไปที่ไม่เปิดเผยตัวตนไม่อยากให้ใครรู้อยากหาเงินแล้วแบบเงียบๆอ่ะไม่ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันรวยหรือแบบเราถูกรางวัลที่หนึ่งแต่เราไม่อยากให้ใครรู้อะครับทีนี้เนี่ยถ้าจะยกตัวอย่างให้แบบเห็นชัดๆเนี่ยอย่างเช่นเราขายของใน
อืม อืม
Shopee อย่างเงี้ยเราก็ไปเปิดเป็นร้านค้าใช่ไหมเวลาลูกค้าเขามาหาสินค้าใน Shopee อ่ะเขาเห็นสินค้าตัวนั้นอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขายถูกไหมครับเพราะว่าไม่ได้เห็นหน้าเราหรือแบบขายสินค้าใน
อืม
Etsy อย่างเงี้ยแล้วก็เปิดร้านค้าแล้วคนมาซื้อปุ๊บดาวน์โหลดปุ๊บก็จบเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าคนขายมันคือใคร
จริงๆเหมือนกับว่าเวลาหาเงินต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะมีการเหยียดเชื้อชาติด้วย
ขอขยายเรื่องนี้นิดนึงดีกว่า
อืม
อืม
เพราะจริงๆมันมีกรณีนี้จริงๆครับอย่างเช่นแบบว่าอย่างผมเนี่ยทำ
อืม
เค ดี พี เนาะเราเราสามารถตั้งนามปากกาให้นักเขียนได้ถ้าคนทำมานานๆแล้วลอง
อืม
test ดูอะสมมุติว่าเราตั้งนามปากกาเป็นแบบชื่อฝรั่งเลยจอห์นเรนอนกับอีกชื่อหนึ่งคือเฉิงเควงเซิงไม่มีใครซื้อของเฉิงเควงเซิงอะครับทั้งๆที่มันเนี่ยไม่ได้เห็นหน้าทั้งคู่นะครับ
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะมีผลการที่เราไม่เปิดเผยตัวตนอ่ะมันก็ทำให้เราใช้นามปากกาอะไรก็ได้การที่เราไม่เปิดเผยตัวตนเนี่ยมันก็จะมีข้อดีอีกหลายข้อครับอย่างเช่นแบบสมมติว่าเราอ่ะแม่งขายของหลายอย่างแล้วทีเนี้ยสมมุติเราไปทำ personal branding อ่ะพอคนเห็นหน้าคนก็ไม่จำอยู่ดีว่า
เออไม่อีนี่มันทำหลายอย่างจัง
ทำไมเปิดมาเจอหน้าไอ้นี่แล้วเปิดเอ๊ะไปจะไปซื้อแก้วเอ้าไอ้นี่อีกแล้ว <laughs> ไปซื้อเสื้อไอ้นี่อีกแล้วตกลงทำอะไรเนี่ย
ดู
แม่งขายทุกอย่างเลยไอ้นี่
ดูแบบสแกมเหมือนกันเนาะ
ก็คือแบบว่าเหมือนทำเอาหมดแต่การที่เราไม่เปิดเผยตัวตนเนี่ยหรือว่าเราไปใช้นามแฝงแทนเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยทำให้ตัวเราเองเนี่ยบริหารจัดการแบรนด์ต่างๆได้ง่ายว่าสมมุติว่า
อืม อืม อืม
อืม
ทำเปิดร้านเสื้อขายใช่ไหมเราก็ใช้ชื่อว่า T-shirt T พอเราไปขายแก้วก็ M Mug คนก็จะจำที่ชื่อร้านด้วยแล้วเราเองด้วยก็จะแบบบริหารได้ง่ายว่าเราจะโปรโมทเสื้อแต่ว่าถ้าสมมติสินค้ามันปนกันอย่างเงี้ยอ้าวแล้วจะโปรโมทเสื้อแล้วทำยังไงคนถึงจะจำได้วะข้อดีข้อถัดไปเนี่ยก็คือเรื่องของความเป็นส่วนตัวอย่างโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยทำงานออนไลน์มาก็นานนะผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครรู้ว่าผมทำอะไรคือมันมีเหตุผลที่ว่าสมมุติว่ามีคนนึงที่เป็นใครก็ไม่รู้แหละมาเจอเราทำอะไรสักอย่างนึงแล้วมันดันเป็นของที่ขายดีหรืออะไรเงี้ยแล้วเราใช้ชื่อจริงอ่ะถ้าคนที่ทำออนไลน์มานานๆเนี่ยมันจะสามารถเอาชื่อจริงเนี้ยไปค้นหาได้เลยว่าเราขายสินค้าอะไรบ้างอะไรที่ขายดีบ้างแล้วก็จะโดนลอก
อืม
โดนลอกเอาไปทำ
งั้นอันนี้ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำไมพวกเรา Digital Nomad หรืออะไรเงี้ยมักจะไม่เปิดเผยพอร์ตงานของตัวเองให้ใครเห็น
ใช่ครับเพราะว่าสาเหตุหลักๆคือก็คือหนึ่งความเป็นส่วนตัวด้วยแล้วก็เรื่องแบบป้องกันการโดน spy ด้วยการ spy ถ้าขยายความก็คือเหมือนกับว่าเราไปเจอสินค้าอะไรสักอย่างของคนคนนึงแล้วเราอ่ะก็คือไปตามหาเลยว่าไอ้คนคนนี้มันทำอะไรบ้างเพราะว่าสินค้าตัวนี้ของมันขายดีเผื่ออย่างอื่นของเขาก็จะขายดีจะได้เข้าไปลอกครับก็
เดี๋ยวถ้าเกิดงานถ้าเกิดสมมติมีใครอยากจะคุยเรื่องการ spy เรื่องการว่าทำไมพวกเราถึงต้องไปปกปิดตัวตนนะคะคอมเมนต์มานะคะถ้าเกิดคนสนใจเยอะเดี๋ยวเรา คุยกันอีก
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดยากมากเลยครับ คือผมก็เคยได้ยินหลายๆคนบอกนะว่า เฮ้ย ถ้าเราสร้างแบรนด์ถึงนะ เราบอกได้ว่าสินค้าเราเป็นอะไร เพราะคนเลียนแบบจะเลียนแบบไม่ได้ เราเชื่อตรงนี้ไหมครับ ผมก็ไม่เชื่อ
เวลาคนทำ Digital Nomad อะเราใช้ทุนน้อยก็จริงแต่เราทำการบ้านเยอะเนาะ
นั่นแหละครับ เรื่อง spy เดี๋ยวค่อยไปเป็นหัวข้อกัน
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
ทีนี้คุณมัตสึโอะมีพอจะมีตัวอย่างไหมครับ สำหรับคนที่ทำแนวอย่างเงี้ย แล้วแบบเปิดเผยได้อะ
ตัวอย่างแบบดังๆเลยใน YouTube เนี่ยก็คือ Lo-Fi Girl ครับ รู้รู้จักเพลง
รู้
Lo-Fi หรือยังครับ
รู้แล้วครับ
โอเค อย่าง Lo-Fi Girl เนี่ยก็คือเขาก็ไม่ได้เปิดหน้า
อืม
เราไม่รู้ว่า Lo-Fi Girl เป็นใคร รูปโปรไฟล์เขาก็คือก็เป็นแค่ผู้หญิงกำลังนั่งทำงานอยู่
อืม
อืม
ในห้องทำงานเงียบๆคือ Lo-Fi Girl เนี่ยมันเป็นช่องเพลง Lo-Fi ใน
ไป
YouTube ที่มีคนติดตามประมาณ สิบสี่ ล้านกว่าๆ โดยที่ Lo-Fi Girl เนี่ยดังขนาดที่ว่ามีครั้งหนึ่ง Google เคยทำพลาดไปปิดช่อง Lo-Fi Girl แล้วมีคนไปด่า Google เต็มเลย จนสุดท้ายต้องกลับยอมกลับมาเปิดช่องนี้ให้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห
ทุกคนเอ็นดูน้องคนนี้มาก
โอ้โห เขามีแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า วิดีโอ แต่ สิบสี่จุดสี่ ล้าน
อันนี้อันนี้นอกเรื่องนิดนึงครับกลยุทธ์ของ Lo-Fi Girl เนี่ยคือเขาจะเน้นไลฟ์ไลฟ์ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากใน YouTube ด้วยเนี่ยเขาก็แตกไปในทั้งใน Spotify แล้วก็มีขายสินค้า merch นะครับ การหารายได้ของเขาเนี่ยเยอะมาก ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็คือเปิดเพลง lo ทำเพลง Lo-Fi มา แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเพื่อนนั่งทำงานกับเราไปเรื่อยๆ คอนเซปต์เขาคือประมาณนี้ แล้วก็ใช้การไลฟ์ในการเรียก traffic ตอนนี้เป็นยุค เอ ไอ เนี่ยก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็น เอ ไอ อย่างเนี้ยผมไปเจอมาก็คือชื่อว่าไอตนาโลเปสหรือว่าอิตนาโลเปสก็ไม่รู้ อันเนี้ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เอ ไอ ใน ไอ จี ยังมีคนตามไม่เยอะมากประมาณ สามแสน ครับ รูปที่เขาโพสใน ไอ จี เนี่ยก็จะเป็นรูปของแม่สาวไอตนานี่แหละที่เป็น เอ ไอ ไม่ใช่รูปคนจริงๆ วิธีการหารายได้ของไอตนาเนี่ยก็คือหารายได้จากการ Subscribe Subscription ก็คืออารมณ์ OnlyFans อะไรเงี้ยครับ
ไอคนนี้เหรอครับ
ไอ
อ่า คนนี้แหละครับ
โอ้โหทำไมมันเหมือนจริงเนี้ย
ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรครับ
ไอธนา
ไอตนา
พูดเหมือนกัตนาเลยชื่อจันทนาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็คืออันนี้ก็คือหารายได้จากการ Subscribe แล้วยังไม่พอเขาก็จะติดลิงก์ที่บริษัทที่ทำ Influencer เอ ไอ ตัวเนี้ยแล้วใครอยากืได้ก็คือเข้าไปติดต่อบริษัทนั้นได้เลยก็จะทำ
อ ม อืม
Influencer เอ ไอ ให้แบรนด์นั้นๆได้ หรือถ้าไม่ได้พูดถึงในแง่การหารายได้เนี่ยก็ยังมีคนที่เป็น Anonymous แล้วดังอย่างเช่นผู้ให้กำเนิด Bitcoin ครับ ซาโตชิ นากาโมโตะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครถูกไหมครับ
เขาเขาไม่ใช่คนจับโปเกมอนเหรอ
อ่านั่นมันซาโตชิจากมัสละทาวครับ ก็เป็นผู้ให้กำเนิด Bitcoin นะครับ หรืออย่างแบบแฮกเกอร์ที่เป็นกลุ่มที่เป็น
Anonymous
อ่า Anonymous อันนี้สุดดัง ก็ไม่รู้ว่า Anonymous เป็นใคร รู้แค่ว่าเป็นกลุ่มคนคนหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยอาจจะสรุปได้ว่าไม่เปิดหน้าก็สามารถสร้างรายได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันครับ
อืม
อ่ะกลับมาที่สาวออฟฟิศอลิสค่ะ
ครับ
สมมุติเป็นสาวออฟฟิศเนี่ยผ่อนคอนโด
ครับ
ผ่อนรถทำงานแปดโมงเช้าถึงก็ห้าโมงเย็นอยากจะลุยแล้วอะแต่มีเวลาน้อยอะหลังเลิกงานเองอะให้
อืม
เอ ไอ อะมาช่วยได้ไหม
จริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยช่วยเราได้หลายอย่างมากเลยนะครับ เช่นเรื่องแรกเลยก็คือ สมมุติว่าเรามีเวลาน้อยใช่ไหมเรื่องงานมา แล้วก็รู้แค่ว่าอยากทำอะไรอะแต่ว่าไม่มีไอเดียเรา
อืม
อืม
ก็ให้ เอ ไอ ช่วยคิดไอเดียให้ได้ครับสมมุติว่าอยากจะเริ่มทำงานออนไลน์สักงานหนึ่งแล้วเรามีความถนัดประมาณเนี้ยแต่ว่าเราอะไม่รู้ว่าไอความถนัดเนี้ยจะไปทำอะไรได้บ้างเราก็แค่ไปถาม
อืม
เอ ไอ ครับ เช่นเอ่อ ChatGPT หรือว่า Gemini อะไรเงี้ย วิธีถามเราก็แค่พิมพ์เข้าไปว่า พี่เป็นสาวออฟฟิศวัยกลางคนอายุ สี่สิบแปด พอดีถนัดทำ Excel กับ Word แล้วก็ใช้โปรแกรมแต่งภาพได้นิดหน่อย เอออยากทำงานออนไลน์ธุรกิจออนไลน์เนี่ยสามารถทำธุรกิจอะไรได้บ้างที่เริ่มได้ทันที
อ๋อ ฮะผมถามผมไปถาม เอ ไอ อย่างนั้นได้เลยเหรอ
ก็ถามอย่างนั้นเลยครับ ก็ถามเหมือนเราอยากที่จะถามคนน่ะ ก็แค่ถามให้มันตรงเรื่องครับ
เออ
อืม
อยากรู้อะไรก็ถามไปตรงๆครับ เอ ไอ ก็จะให้ไอเดียเรามาหลากหลายเลยทีเนี้ยพอเราเราได้ไอเดียจาก เอ ไอ มาแล้วเนี่ยเราก็ค่อยแบบสนใจเรื่องอะไรเรื่องไหนอะไรเงี้ยเราจะลองไปหาดูหรือจะถาม เอ ไอ ต่อก็ได้ครับมันก็ช่วยประหยัดเวลาในการที่เราจะต้องไปหาเองอะเราแค่ไปถามเราก็รู้แล้วอะถ้าเป็นเมื่อก่อนเราต้องไปนั่ง
อ่า
search Google ไปหาเองมันช่วยประหยัดเวลาได้เยอะนอกจากคิดไอเดียแล้วเนี่ยสมมติเราได้ไอเดียมาแล้วก็เป็นสาวออฟฟิศอะก็มีวันเสาร์อาทิตย์ก็อยากพักผ่อนนะก็มีเวลาน้อยอีกอะแต่ว่าอยากทำแล้วอะก็ใช้
อืม
เอ ไอ ช่วยทำได้อีกครับใช้ในการแบบช่วยสร้างเนื้อหาได้เลยสมมุติว่าเราตัดสินใจแล้วเรางั้นเราอยากลงขายของใน Etsy อะไรเงี้ยหรือทำแบบ clip art ขายหรือว่าทำ
อืม ทำ Excel ทำสูตร Excel
เอ่อ
อืม
ขาย
ทำสูตร Excel ขายบอก
อ่าอ่าอ่า
เอ ไอ เลยครับว่าเนี่ยอยากทำสูตร Excel ประมาณเนี้ยหรือว่าอยากได้ภาพประมาณเนี้ยก็บอก เอ ไอ เลยให้ เอ ไอ สร้างให้ถ้ามันสร้างออกมาไม่ดีก็ให้มันสร้างให้ใหม่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ที่เราพอใจครับแล้วเราก็เอาไปลงขายเวลาลงขายอ่ะต้องใส่ข้อมูลข้อมูลเลยเนาะ
อืม อ่ะแต่เอาข้อมูลจาก เอ ไอ มาเราต้องมา correct อีกรอบใช่ไหมคะต้องมาตรวจอีกรอบหนึ่งเนาะ
ควรควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อความถูก
อ๋อ อ๋อ
อ่าใช่ไม่ว่าจะเป็น
ต้องเออ
อ๋อ
รูปหรือว่าเป็นข้อมูล
อืม
อ่าดูว่าแบบทำไปสักสิบยี่สิบอันแล้วมันออกมาตรงโอเคหรือเปล่าสร้างเนื้อหาเสร็จแล้วก็คือเราส่งขึ้นไปปั๊บแล้วก็แม้แต่ว่าข้อมูลต่างๆที่เราจะต้องเอาไปกรอกในเว็บเพื่อส่งเนี่ยคือเราก็ให้
อืม อืม
เอ ไอ คิดหมดเลยครับเราไม่ต้องคิดเองถ้าทำชำนาญแล้วอ่ะแทบแบบไม่ได้ใช้เวลาอะไรเลย
ไอ้พวกนี้หมายถึงหมายถึงพวกไอ้ไอ้ title
อ่าอ่าอ่า
title description อะไรพวกนี้เนาะพวกจั่วหัวอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ครับ ใช่ก็คือ
อืม
อ่าเอไอคิดด้วย
เอไอคิดหมดเลยเข้าใจแหละว่าพอ เอ ไอ คิดอ่ะมันก็อาจจะแบบดูแปลกๆนิดนึงหรือว่าอาจจะไปซ้ำกับคนอื่นแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าคนที่ทำจนชำนาญแล้วอ่ะก็สามารถแบบแก้ตรงนี้ตั้งแต่ตอนแรกเพื่อให้ เอ ไอ เจนผลลัพธ์ตามที่เราต้องการได้อยู่แล้วครับนอกจากแบบว่าสร้างเนื้อหาแล้วเนี่ยแล้วส่งแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาเนื้อหาที่มีอยู่แล้วมาให้
อ่า
เอ ไอ ช่วยพัฒนาให้มันดีขึ้นได้นะครับเราเขียนคอนเทนต์มาเพื่อจะไปทำเป็นอีบุ๊กหรือว่าจะไปโพสต์ลงเว็บไซต์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ซึ่งเราเขียนเองไม่ได้ใช้
อืม
เอ ไอ แต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจว่างานของเราอ่ะเฮ้ยมันดีหรือเปล่าเราอ่ะก็ใช้ เอ ไอ เป็นคนตรวจให้เราได้ครับแบบว่าเป็น proofread อีกทีนึงว่ามันดีหรือเปล่าแล้วคนอ่านมันน่าสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยถึงให้ เอ ไอ ตรวจก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย user จะเป็นคนบอกเราอยู่แล้วครับว่างานงานที่เราทำมันดีหรือไม่ดีลองเอาไปใช้ดูทั้งสามข้อนะครับทั้งคิดไอเดียทั้งสร้างเนื้อหาแล้วก็เอามาช่วยปรับแต่ง
อืม
goal หลักของเราจริงๆอ่ะ target หลักของเราจริงๆที่การใช้ เอ ไอ ก็คือเราจะ save แรงของตัวเองครับพยายามทำทุกอย่างด้วย เอ ไอ หมดเราจะได้มีเวลา พอที่จะไปทำอย่างอื่นอีกครับ
อืม
มัน มันช่วยอะไรเราได้มากกว่านี้อีกหน่อยไหมครับ?
ก็จริงๆแล้วถ้า coding เป็นอะไรสักนิดนึงอะไรเงี้ย มันก็จะช่วยงานที่เราต้องทำซ้ำๆได้ครับ เช่น สมมุติว่าเราส่งรูปขายในใน Shutterstock อะไรเงี้ย
อืม
แล้วมีเป็นแบบเป็นพันรูปเลย คือเราใช้ เอ ไอ สร้างรูปไหมครับ เราเลยมีรูปเยอะ แต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือ
เออใช่
เอ้ย ตอนส่งเราก็ต้องมานั่งใส่ keyword นั่งใส่ชื่อรูปแล้วถึงจะใช้
โอ้โฮ
เอ ไอ ช่วย เราก็ต้องก๊อปวางลงไปในเว็บอยู่ดีซึ่งเราต้องทำมือตรงส่วนเนี้ย
อืม
แต่ถ้าเรา coding เป็นเนี่ย เราอาจจะเขียนสคริปต์อะไรสั้นๆ ซึ่งพอเราอัพรูปไปปุ๊บ เอ ไอ ไปเจอว่าเราอัพรูปแล้วปุ๊บ เอ ไอ ทำการกรอกให้หมดเลย เราไม่ต้องไม่ต้อง copy
อ่
paste อะไรเงี้ย
อืม อื
า
ม
เขาจะเรียกว่างานอารมณ์ประมาณนี้ว่าเป็นงาน automation แทนที่เราต้องเป็นคนทำเองอ่ะ เราอาจจะใช้ coding ช่วยนิดหน่อย ก็ทำงานที่เราต้องทำซ้ำๆ
อืม
โดย เอ ไอ ให้ เอ ไอ ทำเลย
เอาไงสาวออฟฟิศฟังแล้วเป็นไงบ้างครับ?
ก็เออพอพอพูดถึงว่าแบบเอาแค่เอาแค่เอาเรื่องที่เราคิดว่าเราถนัดแล้วไปกรอกใส่ เอ ไอ แล้วให้มันช่วยแบบคิดให้เราอะเออแค่เนี้ยมันมันก็ช่วยได้เยอะแล้วนะแล้วเราก็เอาความรู้อันนั้นอะตามถ้าตามที่ฟังขี้เกียจศาสตร์มาแบบสามสิบกว่าตอนเนี่ยนะเอาความรู้ของเราอะไป
อืม
research แล้วก็หาไปทำเป็น digital product ได้ตั้งเยอะ
เห็นความหวังแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะมีรายได้เสริมโดยที่เจ้านายไม่รู้
อ่า
เออก็จริงนะ
ครับ
ครับ ตะกี้สาวออฟฟิศเขาได้เห็นความหวังไปแล้วว่า เอ้ย มันมีแนวทางอย่างนี้อยู่นะ
อ่า
คือแบบใครทำงานประจำหรือว่าแบบไม่ต้องทำงานประจำก็ได้แต่ว่าอยากมีรายได้เสริมโดยที่ปิดตัวตนตัวเองไว้ได้เนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่า เอ ไอ จริงช่วยได้ โห สักแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานเลยนะ ทีนี้เนื่องจากผมเป็นคนใน field ที่แบบทำงานเปิดเผยตัวตนบ้างบางส่วนนะครับ
ครับ
ก็อยากให้ อ่า คุณมัตสึโอะอะเล่านิดนึงว่าข้อดีของการใช้พวก เอ ไอ อะทำพวกนี้แบบไร้ตัวตน
อ่า
อ่าในผาดไร้ตัวตนนะ
เออ มันมันมันมีอะไรบ้าง
อืม ข้อดีมันมีเยอะมากครับ แต่ว่ายกมาเฉพาะข้อที่มันสำคัญสำคัญแล้วกัน เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือประหยัดต้นทุนมากครับ เหมาะกับสาวออฟฟิศที่ผ่อนคอนโดอยู่เลยครับ เพราะว่าน่าจะเหลือเงินน้อยแล้วต้องมาหารายได้เสริมอีก
อ๋อ
อ่
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะหารายได้เสริมเนี่ยเราก็ต้องลงทุนถูกไหมครับ
า
ใช่
ถึงถึงแม้ว่าแบบจะทำแค่ภาพกราฟิกส่ง
จริง
Etsy เนี่ยก็ต้องแบบไปจ้างคน บางทีเราถ่ายรูปเองอะไรเงี้ยก็ต้องออกไปข้างนอกก็เสียละเสียค่าใช้จ่าย
อืม อืม
ซื้อกล้องอีก
เออต้องซื้อกล้องอีก หรือว่าสมมุติทำทำเวกเตอร์อะไรเงี้ยก็เสียเวลา หรือบางทีแบบทำจริงจังก็ต้องมีมีทีมวาดมีทีมอะไรเงี้ยเพื่อส่งขายอะไรเงี้ย
อ๋อ
พอมันมี เอ ไอ เข้ามาเนี่ยก็คือตรงเนี้ยแค่ตัดทิ้งได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คือถามว่ามันยังมี cost อยู่ไหมมันก็ยังมีอย่างสมมุติใช้ Midjourney หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้นน่ะจริงๆจะไม่มี cost เลยก็ได้ เช่นแบบไปใช้ Stable Diffusion แต่ว่าก็ยังมี cost ที่ที่คอมพิวเตอร์เราอยู่ดี
โอ้โฮ แต่ถ้าเทียบกับสมัยก่อนก็ต่ำกว่ากันมากนะครับ
โอ้
สมัยก่อนเราออกไปถ่ายรูปเราซื้อ
ใช่ครับ
Leica
ใครซื้อครับ <laughs> เอางี้แล้วกันเอาผมเทียบเทียบเป็นงาน
ใครซื้อคะ
stock photo แล้วกันผมคือผมเคยจ้างคนทำ stock photo อยู่สมัยก่อนเดือนละสามร้อยรูปมั้งผมถ้าผมจำไม่ผิดจ้างประมาณ
อืม
สองหมื่น ครับที่ออกมาเป็นภาพเวกเตอร์นะทำเป็นทำทำให้เขาทำภาพเวกเตอร์ทำขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยแต่ตอนเนี้ย
สองหมื่น อืม
Midjourney
จ่ายเท่าไหร่ครับ
หกสิบดอลครับก็คือประมาณ สองพัน บาททำได้ไม่จำกัดเลยครับ
ทำแบบยิ่งกว่าทาสอีก
ใช่ครับโอเคแหละงานก็อาจจะไม่ได้ดีเท่างานทำมือแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องแบบการประหยัดต้นทุนเนี่ยคือ cost effective มากครับก็คือมันราคาแบบคือลดแบบเห็นได้ชัดเลยอะหรือแบบเอาง่ายๆเมื่อก่อนทำเว็บไซต์อย่างเงี้ยก็ต้องจ้างคนเขียนบทความใช่ไหมครับเอาสมัยนี้ด้วยเอาเอาสมัยนี้ก็ได้อย่างห้าร้อยคำเนี่ยถูกเลยนะร้อยบาทแต่ถ้าใช้
อืม
เอ ไอ อะฟรีครับทีนี้
ต่อ
เรื่องลดต้นทุนเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแล้วอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือมันทำงานได้เร็วคุณเคยประสบปัญหาการไปจ้างงานแล้วเสร็จไม่ตรงกำหนดไหมครับ
ครับ มีทั้งเลตแล้วก็ไม่เสร็จเลยก็มีครับ
อ่านั่นแหละครับถ้าเป็น เอ ไองานเสร็จทันทีครับ
มีทั้ง อืม
สั่งปุ๊บได้ปั๊บหรือว่าถ้าเป็น
เออ
เอ ไอ บวก Automation เนี่ยเราก็พอกะคร่าวๆได้ว่ามันเสร็จกี่โมงอย่างเอาเทียบง่ายๆเลยกลับไปเรื่องไอ้ส่งภาพเมื่อกี้อย่างสองร้อยภาพเนี่ยทำทั้งเดือน Midjourney ทำเนี่ยผมให้เต็มที่ก็สองชั่วโมงก็ได้แล้วถ้าอารมณ์
อืม
edit แบบว่าออกมาอย่างดีเลยเนี่ยผมก็ว่าสองวันก็ก็เสร็จแล้วอะเทียบกันน่ะก็คือแบบค่อนข้างทำงานได้เร็วกว่ามากๆเขียนบทความก็เหมือนกันเวลาเราจ้างเขียนบทความอย่างเงี้ยโหกว่าจะเสร็จสมัยก่อนนานนะเป็นอาทิตย์บางทีเขียนบทความห้าร้อย word ทำไมเขียนนานจังวะ เอ ไอ ไม่ถึงหกสิบวินาทีก็เสร็จแล้วเออถึงเอามาปรับให้มันดีก็กินเวลาไม่เกินชั่วโมงเห็นชัดเลยว่างานเร็วขึ้นมากๆเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างสาวออฟฟิศครับเรื่องถัดมาก็คือเมื่อกี้หัวหน้าไม่ให้ทำใช่ไหมสมมุติถ้าเราไปจ้างคนเหมือนสมัยก่อนอะและไอ้คนนั้นไปฟ้องหัวหน้าเราเราทำไงอะซวยดิแต่ถ้าเป็น
อืม
เอ ไอ มันไปฟ้องไม่ได้ครับมันเก็บความลับได้ดี เอ ไอ เนี่ย
คือแบบแบบเหมือนเคยได้ยินมาว่ามันมี
อืม
concern หนึ่งแบบเวลาเราเราให้ข้อมูล เอ ไอ ไปอะ
อ่า
เอ ไอ จะเอาข้อมูลของเราเนี่ยเหมือนไป train แล้วคนอื่นมันสามารถเห็นได้อะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องจริงไหม
อันนั้นมันสมัยก่อนแล้วครับสมัยเนี้ยมันผมว่าเขาก็เก็บความลับได้ดีหรือว่าถ้า concern เรื่องแบบอย่างนั้นจริงๆอ่ะก็ใช้ เอ ไอ ที่มัน run ในเครื่องเราก็ได้ครับก็ไม่มีใครเห็นแล้วก็ใช้
อา
เอ ไอ อย่างแบบอ่าใช้ ChatGPT แล้วกลัวข้อมูลเราโดนเอาไป train เนี้ยก็ไปใช้ Llama ทู อะไรเงี้ยที่มันเปิดในเครื่องได้
อืม
ไม่มีใครรู้แล้วครับทีเนี้ยอ่าถ้า
อืม
concern แต่ผมว่าเราไม่ได้เป็นคนดังขนาดนั้นที่ใครจะมาอยากรู้ข้อมูลเราอยู่แล้ว
จริงครับ จริงครับ
ก็เหมือนอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละครับสมมุติเราไปจ้างคนคนหนึ่งในเว็บฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยแล้วคนนั้นดันเสือกทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกับเรา
ไอคนนั้นน่ะทำงานให้หัวหน้าอยู่
แล้วไปฟ้องหัวหน้า ทำงานให้หัวหน้าอยู่เออนั่นแหละซวยอีก
เอ อ อืม
ไปฟ้องหัวหน้าอีกนั่นแหละครับมันเลยเก็บความลับไม่อยู่หรือหรือถ้าเลวร้ายแบบนั้นก็คือไอ้คนที่เราไปจ้างอ่ะแอบ
หัวหน้า
แอบขโมยงานเราไปทำ
โอ้มีอย่างงี้ด้วย
เอาไปทำเองเออมีมีครับทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่อย่างเงี้ยเราไปจ้างเขาอ่ะแต่ว่าเขาอ่ะดันเอางานที่เราไปจ้างแอบไปขายคนอื่นไปส่งคนอื่นก็เนี่ยความลับเราก็รั่วแล้วบางทีเราอ่ะทำสิ่งเนี้ยเราไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราขายอะไรอ่ะถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเครียดนะครับเวลาจ้างคนอ่ะคือเราก็ต้องเลือกคนที่เขาแบบว่าเก็บความลับเราได้แต่สมัยเนี้ยมี
มีใช่ไหม อืม อืม
เอ ไอ อ่ะก็คือสบายเลยแล้วก็อีกข้อนึงข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ ความยืดหยุ่นในการทำงานครับ คือสมมุติว่าถ้าเทียบกลับไปสมัยก่อนเหมือนเดิม ก็คือเวลาเราไปจ้างเขาเนี่ย แล้วบางทีเขาทำมาเราต้องการแก้ใช่ไหม บางทีเขาไอคนที่เราไปจ้างอาจจะบอกว่าให้แก้ได้ครั้งเดียว อ้าว แล้วถ้าเราแก้ครั้งหนึ่งปุ๊บ
อืม
แล้วยังไม่ถูกใจเราเราทำไงอ่ะ ก็ต้องเสียเงินอีก
เสียเงินเพิ่ม
เพื่อให้เขาแก้อีก แต่ถ้าเป็นเอไอ
อืม
อ่ะ แก้ไปร้อยครั้งมันก็ไม่บ่นครับ เราจะทดลองทำอะไรก็ได้อ่ะ
อืม
คือไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดอ่ะ ผิดก็ไม่เป็นไร ผิดเราก็แค่ให้มันสร้างให้ใหม่ ก็เนี่ยครับ ก็เป็นสี่ข้อดีของการเอา เอ ไอ มาใช้ช่วยหาเงินออนไลน์แบบไม่ต้องเปิดหน้า
สาวออฟฟิศที่คำถามค่ะ
ครับ
เอ ไอ ช่วยกด Super Thanks ให้ได้ไหมคะ
คำถามเนี้ย ถามผู้ชมดีกว่าครับ
ครับ เอ ไอ เนี่ยอาจจะช่วยไม่ได้ แต่ผู้ชมที่น่ารักของเราครับ ทำได้แน่นอน
ครับ
ใช่ค่ะ นอกจากข้อดีสี่ข้อเนี่ย ไม่เห็นพูดเรื่องเงินเลย
อา
ทางทางที่เงินเนี่ยสำคัญมาก
ครับ
อ่ะ
เออ
แล้ว
ขอแบบชัดๆเลยได้ไหม
เออ เออ
อา
เออทำไงให้ได้เงิน
ขอแบบชัดๆเลยได้ไหมว่า ถ้าเกิดสมมติตอนเนี้ยกับฟังคลิปนี้ตอนกำลังขับรถกลับบ้านเนี่ย โอ้โหเริ่มบิวมาละหูคดีเยอะแยะ
ครับ
อ่ะ
อา
อ่ะ มันจะไปหาเงินได้ยังไง ไหนลอง ไหนลองแรปมาสิ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเอาไปใช้หาเงินได้เยอะมาก หลากหลายแบบมาก
อ่ะ
แต่ว่าผมเรียงตาม
อ่า
เรียงตามความชอบดีกว่า ว่ามันง่าย ตามความรู้สึกส่วนตัว
ความชอบของคุณ
ความชอบของผมเอง เพราะว่าผมว่าคิดว่ามันง่าย อย่างแรกเลยเนี่ย ที่ใช้ เอ ไอ หาเงินแล้วมันง่ายที่สุดเนี่ย คือได้เงินเยอะหรือเปล่า ตอบไม่ได้ แต่ว่าเอาไปใช้หาเงินได้ง่าย
อ่า
คือการทำรูปส่งเว็บ Stock Photo
อ่า
การส่งรูป Stock Photo เนี่ยที่บอกว่ามันง่ายที่สุดเพราะว่ามันทำได้เร็วที่สุด เราสามารถกลับบ้านไปปุ๊บเปิด
อืม
อืม
เว็บ Stock Photo สักเจ้าหนึ่งแล้วก็สมัคร
อืม
แล้วก็ไปสมัคร Midjourney อะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มส่งหาเงินได้เลย แต่ก่อนอาจจะยากนิดนึงที่แบบเรา เราสมัคร Adobe Stock เนี้ย เมื่อก่อนเขาอาจจะขอเอกสารพาสปอร์ตอะไรเงี้ย สมัยนี้มันไม่ใช้แล้วอะ เพิ่งรู้
อืม
ได้เลย มันเปิดได้เลย
ง่ายเลย
ใช่สมัครปุ๊บ
อืม
อืม
ก็ส่งได้เลย อาจจะติด limit นิดหน่อย แต่คือก็เริ่มหาเงินได้ทันทีอะ ไอ้รูปภาพอะไรเงี้ย ก็คือใช้ เอ ไอ สร้าง
อืม
keyword ที่เราจะต้องใส่ที่รูปภาพก็ใช้ เอ ไอ สร้าง ชื่อรูปภาพก็ใช้ เอ ไอ สร้าง tool เยอะแยะเลยครับเดี๋ยวนี้
อ่า
แล้วที่สำคัญบาง tool ก็เป็น automation ด้วย ก็คือแบบไม่ต้องทำอะไรเลย
โอ้โห
มีเราอัปโหลดรูปภาพไป แล้วก็มี plugin ใน Chrome สักตัวหนึ่ง ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว มีแหละ เห็นแวบๆอยู่
อืม
ก็อาจจะทำงานช้าหน่อย แต่ว่ามันฟรี หรือจริงๆแล้วในเว็บเว็บอย่าง Adobe Stock เนี่ย เพียงแค่เอาเราอัพรูปขึ้นไปเนี่ย มันก็สร้าง title กับ keyword มาให้เราแล้ว
อ๋อ มันก็ใช้เอไอ
อ๋อมันก็เป็น เอไอ สร้างให้
ใช่ใช่ แต่ว่าอาจจะไม่ถูกใจเราอะไรเงี้ย หรืออาจจะไปซ้ำกับคนอื่นอ่ะ
อืม
คือมันก็ใช้
อ่า
เอไอ สร้างให้แล้วอ่ะ เราแค่ไปกดยืนยันว่าเราจะใช้แค่นั้นแหละอันต่อมาเนี่ยก็คือการเอามาทำ
อืม
advance ขึ้นนิดนึง ก็คือเอามาทำเป็นหนังสือขาย ถามว่า advance ขนาดนั้นไหม สำหรับผมผมก็ว่าไม่ได้ advance ขนาดนั้น อย่างเช่นแบบง่ายๆเลยอาจจะทำหนังสือแบบสูตรสูตรอาหารลดน้ำหนัก ก็ใช้ เอ ไอ ช่วยสร้าง สูตรอาหารลดน้ำหนัก แล้วก็เอามารวมเล่มแล้วก็ขาย แต่ว่าความยากของมันนิดนึงก็คือสมมุติถ้าเราเอาไปขายที่มันเป็นรูปเล่มจริงอะไรเงี้ยก็ต้องจัดหน้าจัดอะไร แต่ถ้าเราทำเป็น อีบุ๊กเนี่ยก็คือก๊อปมาวางในใน Word แล้วก็กดเซฟเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็กดส่งขายครับ แค่นั้นเลย แต่อาจจะเข้าใจยากกว่าการทำรูปขายเมื่อกี้หน่อย เพราะว่ามันก็ต้องมีเรื่องที่แบบว่าไอ้สูตรที่มัน gen มาเนี่ยมันเป็นสูตรอาหารคนใช่ไหมอ่าก็มีมีมีการเช็คความถูกต้องนิด
กล่องข้อมูล
อืมอืม
นึง คือณเวลาเนี้ยกับตอนที่เริ่มทำขี้เกียจศาสตร์ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยกับณเวลาเนี้ย เอ ไอ เนี่ยพัฒนามาไกลค่อนข้างมากครับหนึ่งปีเนี่ยคือทูเยอะเลยอยากทำอะไรก็มีให้เกือบหมดเลยอ่าเมื่อกี้พูดถึงทำหนังสือไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะเข้าใจไม่ยากอะไร ถ้าถ้างงก็ อี พี ก่อนๆก็มีพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร
อ่าข้างหัวพี่กวงนะคะ
อืม
บนหัวพี่กวง
<laughs> อ่า แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายเนี่ยขอยกเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันก็คือการทำ พี โอ ดี ก็คือ
Print on demand
อ่าครับ ก็คือเวลาเราทำ พี โอ ดี ส่งเนี่ยหรือสินค้า Print on Demand เนี่ยก็เราก็ต้องทำลวดลายลงบนผลิตภัณฑ์นั้นๆ เช่น ก็คือลายเสื้ออย่างเงี้ย อย่างเสื้อผมอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้รูปอย่างเงี้ย เนี่ย รูปอย่างเงี้ย
เนี่ย ตัวนี้ซื้อเพราะนี่เลยถูกไหม
อ่าใช่ครับ อย่างเงี้ยก็คือ เอ ไอ อ่ะสามารถทำได้ เราก็แค่ไปสร้างลายจากเว็บ เอ ไอ มาแล้วเราก็ไปแปะลงในสินค้า อย่างเช่นแบบ Amazon Merch อะไรเงี้ยที่เราสามารถสมัคร
อืม
ตอนนี้อาจจะสมัครยากหน่อย อ่าครับ ก็เริ่มทำได้ทันทีเงี้ยก็น่าจะเห็นภาพ อันนี้เป็นสินค้า physical น่าจะเห็นภาพชัดกว่า สอง อันเมื่อกี้ แต่อาจจะมีรายละเอียดที่เยอะกว่าในการทำก็เลยให้อยู่ที่สาม
อืม
ก็ถ้าใครสนใจว่า Print on demand มันเป็นยังไง ก็อยู่ที่บนหัวพี่กวงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าแล้วก็ เอ่อถ้าสนใจเพิ่มเติมหรือยังไงก็ Print on demand มันก็ต้องมีที่วางขายเนาะใช่ไหมก็ลองไป
ใช่
search ดูได้ค่ะ
คือช่องอื่นๆก็มีครับในที่ที่เป็นภาษาไทยก็มีคนสอนเยอะเรื่อง
ช่องอื่นๆ
Print on Demand ไอ้สามวิธีเนี่ยคือมันเป็นแค่แบบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของการหาเงินด้วย เอ ไอ เองครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
จริงๆมันมีแบบเยอะหลากหลายมากเลยครับ ทั้งแบบอย่างเมื่อกี้อย่างตอนต้นๆที่พูดถึงแบบการทำเพลงโลไฟอะไรเงี้ยจริงๆ เอ ไอ ก็ทำได้หมดนะครับ เป็นเศษเสี้ยวของมัน
ผมสงสัยก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มากครับ ถ้าอยากรู้ที่เหลือครับมี
ก็
มีแหล่งมีอะไรไหม
ก็เพียงแค่กดขยาย description ข้างล่างครับ แล้วกดเข้าร่วมกลุ่ม
อ่า ทางเข้ากลุ่ม
อ่า
ขี้เกียจศาสตร์
อืม
อ่า นั่นแหละครับ
อ๋อ แล้วไปถามกันในนั้นใช่ไหม
ก็ถามได้ครับ แต่ไม่เห็นมีใครโพสอะไร <laughs> ก็จริงๆแล้วในกลุ่มนั้นใครอยากรู้อะไรก็ถามได้นะครับ
เออเนาะ
อืมเราคุยกันได้ค่ะ
เออ ก็เดี๋ยวให้คนอื่นช่วยตอบครับ ที่อยู่ในกลุ่มเหมือนกัน
ให้ ให้ถามกันเองตอบกันเองอ๋อ
เออใช่ครับ ก็
ใช่ค่ะ
ไอเดีย
คือเรา
หรือว่า
เบียงแล้ว
เราตั้งใจอยากจะทำเป็น community ของคนหาเงินออนไลน์
อ่
อืม
แล้วก็เอาไว้ติดตามข่าวสารอะไรอย่างนี้
า
ก็เราได้ฟัง เกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์แบบไม่เปิดเผยตัวตน แล้วก็ใช้
อ่า
เอ ไอ ช่วยกันไปแล้วเนี่ย ก็จริงๆแล้วไอ้วิธีอย่างเงี้ยมันเป็นวิธีที่เราทำกันมานานแล้วแหละ อย่างแบบเราๆอย่างเงี้ย แต่แค่เมื่อก่อนมันไม่มี เอ ไอ แล้วการทำอย่างเงี้ยก็คือแบบค่อนข้างยาก แต่สมัยเนี้ยพอมันมี
อืม
เอ ไอ เนี่ยโหง่ายมากๆเลยครับ ง่ายแบบง่ายมากอ่ะ ไม่ต้องกังวลว่าเราจะโดนเปิดเผยตัวตนได้เลยพอมันมี เอ ไอ อ่ะ แล้วยิ่งแบบเราไปจ้างทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยใช้ เอ ไอ ทำแทนอ่ะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าความลับเราจะรั่วด้วยว่าเดี๋ยวคนนู้นรู้ว่าเอ้ยเราทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย ก็ใครยังไม่ลองอ่ะ แล้วอยากเริ่มหาเงินออนไลน์อ่ะ ผมว่าการทำแบบเนี้ยคือง่าย ในกรณีที่คุณหาเงินแล้วเปิดเผยตัวตนได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ย ก็อาจจะไปไลฟ์ขายสินค้าอะไรเงี้ยอาจจะดีกว่า แต่สำหรับสายที่แบบอยากเงียบๆฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียวก็ลองดูครับ
อืม
เราสามคนยังไม่รู้ user ทำเหมือนกันเลยอะ
มันเป็นมันเป็นมารยาทที่จะไม่ถามกันเนาะอันนี้
ก็ติดตามขี้เกียจศาสตร์นะคะ ไปช่องขี้เกียจศาสตร์ PODCAST อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ